สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วคลิปมันเร็วเหลือเกิน ก็กลับมาเจอกับ Vanguard ช่วงนี้เป็นช่วงนี้คือ Vanguard นะเราก็ถ่าย Vanguard เยอะหน่อยเป็นการเจอกันกันในชุดของ
ศูนย์สามศูนย์สี่
ถูกต้องคนนี้ศูนย์สามคนนี้ศูนย์สี่นะครับ
เอา
เปลี่ยนกี่ใบ อันนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนครับ เปลี่ยนนะเปลี่ยนครั้งเดียวนะครับ
ผมเปลี่ยนสอง ไม่เหมือนร้านนั้น
ไอ้มิกดูดดวงไปหมดเลยไอ้มิก
ใช่ใช่
เปลี่ยนสองใบเหมือนกัน
สองครั้ง
ไอ้เหี้ยดูดโดยมิกดูดดวง
โอ้
มาพี่นัทเปลี่ยนกี่ใบเมื่อกี้
ไอดิวมันเค้นว่ะ
สองใบจ้ะ
โอเค เจอกันเอ็งเจเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แองเฟ
แองเฟ
จะเป็นแองเจในศึกแองเฟปะทะ
รอกัน
กับสัตว์โลก
สัตว์โลกไม่น่ารัก
ฟิง
ก็เทิร์นจั่ว
วะ
ได้เป็นแฮมทาโร่
วะ
เฮมทาโร่
มันร้องยังไงนะ
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะ
พี่นัทพาไปแมทมาไหม
ไม่เอาเวอร์ชันนั้นนะผ่าน
แฮมทาโล
เอามา
พี่อาผ่านผ่านผ่าน
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่เฮ้ย
อุ้ย ครบพอดีอะสวย
ก็คือ มาในฐานตะวัน
ไปหรือบัดดี้ครับ
ตอนนี้มันก็ต้อง battle ไหม
โอ้ย battle เลยเหรอ
ฉีกจังวะ
ผ่านผ่าน
เขาเรียกว่าฉีก จริงนะว่า
ก็เทิร์นรอ
ไม่ได้ผมต้องไปภาคคุณ คนดูต้องการผมเนาะ
หามือ
เป็นอย่างนี้แหละ
เนาะ
เออก็ได้เนี่ยนะ
อุ้ย
ตี
อหย่างวะ
เข้า
เรา
draw พลัง
โอทีนี้ไม่ใช่โอลาขึ้น
บอร์ด
ดราก้อน
ว้าตายแล้วมา
ก็แค่แฮมทาโร่นะ
มันมีกองเมกามาว่ะ
เข้าเทิร์นเรา
แรงมาก
ไม่มาขอเล่นเกียร์ไปก่อนสักพักเลยแหละ
เข้าเลย
ได้เป็นแฮมทาโร่
วะ
ร่างสอง
ไอ้มิกดูดดวงไปหมดเลย
ใจเย็นใจเย็น
ความรู้สึกผมพี่ตอนนั้นแหละ
ช่วยบอกเทคด้วยนะ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
คนดูไม่รู้
คนดูเขาเขาแข็งแกร่ง
ซินเวอร์วู โมโนพิลัสไทเกอร์
ว่า
อุ้ย
ชอบชอบชอบไอ้เต่าตรงที่มันชอบแบบ
บอก
บอก
เบี
ชื่อการ์ด
บอกชื่อการ์ด
ยวเบียว
บวกชิ
เบียว
นั่นแหละมันมันมัน
โอ้เด็กมีเท่านั้นสองกันดู
อ่ะแฮมทาโร่ตี
มัน
สกิล ถ้ามีแฮมทาโร่ร่างหนึ่งอยู่ใน
แล้วพี่ต้องเบียวด้วยอะ
เหมือนเกจริงเลย
หรือร่างหนึ่งอยู่ในโซพาวบวกห้าพัน
มันว่าไงนะ ขออีกที
หมื่น ถ้ามีร่างหนึ่งอยู่ในโซก็พาวบวกห้าพัน
คอนคอนไหม
อ่า ไม่ ในการต่อสู้ที่โจมตี
อ๋อ โอเค
เข้าเลย
ก็ก็คือเป็นคอนในระหว่างโจมตีอ่ะ
โอเค โอเค
เข้าเลย เข้าเลย
คิงไว้
เบียวเบียวเบียว
เคาน์เตอร์สวนกลับ
อ่า
พี่นัดเบียวแบบเป็นเอ็งเพไงผู้หญิง
ผ่าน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 นะครับ
เออ ผู้หญิง
ยิงตัวหน่อย
เปลี่ยนสามใบ
ก็เทิร์นรอ
คุณโรงเรียนเปิดแล้ว
อ่าดีแล้วพี่คุณ
ดีใจ
ออนไลน์
จะได้ฟัง
อะ
ไม่ใช่เหรอ
ดีใจอะดิ
ดี
ดีใจยังไงวะ ค่าเท่ากับปิดเทอมเลย
ไม่ต่อจากนี้เขาจะไม่เปิดเทอมอีกแล้วเพราะเขารู้ว่าผลการเรียนมันดีขึ้น
เกรดเฉลี่ยมันดีเกิน
ผลการเรียนทุกคนดีขึ้น ช่วยไม่ได้ ก็เรียนแบบนี้กันไปแล้วกัน
เอ้ยแต่ของผมมันดีขึ้นนะ
มันดีขึ้นทั้งห้องเลย
ดีขึ้นดิแม่งเปิดโพยกันเป็นแถว
นี่ไง
โอ้พี่
ดีขึ้นประเภทไหน
พี่ต้องคิดงี้ว่าไม่มีนโยบายการให้ศูนย์เนี่ยนะ
ใครแจ็คไนท์ครับจะขึ้นกรุงเทพแล้ว
อุ้ยใจเย็นใจเย็นเออเขาห้ามให้ศูนย์
มันไม่เชิงห้ามอ่ะพี่แต่แต่คือไม่มีนโยบายจะให้
ฮะ
ศิลาห้ามให้ศูนย์
อานามิดาไม่มีตังค์
ศูนย์เพียบเลยห้องผมไม่มีรอ
คอ
ขายห้าร้อยนี่ให้
ใบนี้เมื่อคอจาก
โรงเรียนผมมันไม่มี
อะไรบ้าง
มือ
รอมี
ห้าร้อย
อ่าข้อจากมือ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
แจ็คทอยแปดใบสาวะ
เพื่อ
แล้วก็เอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบขึ้นมือ
มีไอ
โอเค
โอ
โว้
้
แล้ว
แล้วเอา
โกง
ก็
top ไปแปะ
โกง
top
ในสภาพ
ความ
เลขคิวไหม ไม่ใช่ไหม
ไม่
ไม่ไม่
มันแค่หยิบ
มากกว่าเหมือนเดิม
คำมัน
มันมีอันนี้ไอ
กลัวกลัวเขาแห่
ชานิ่งแจ็คอะ
แต่ทำไมแล้วเออ
กรอบทองสี่ใบ
พี่พี่เห็น
ซื้อ
กูเริ่มก่อนอีกแล้วเว้ย
หน้าตาเป็น Excel พี่ก็แผ่พี่ก็แห่หมดเลยเหรอ
ซึ่งดากอนเนอร์แจ็คไนร่าง ร่างโดดจากหลุมมันนึกออกไหม
ตาดาบา
ตี
เข้า
ปาปา
แวนตีแวน
เข้า
ฟอยเขียวสามใบฟอยเงินหนึ่งใบ
ผ่านแล้ว
บอร์ด
แล้วก็ดากอนเนอร์แจ็คไน
ถ้า
ยังยัง
ฟอยกรอบ
เธอ
ไม่
ทองสองใบ
ยังอยู่ว่ะเพื่อนอยู่
ก็เวลาเขาบุกมามันแบบว่ามัน
ผ่านเทิร์น
พอเขียวสี่
จะลุ่มล่ำลุ่มล่ำ
ไลท์ครูฝึกสอนติธวุฒิไบซัน
กรอบทองกรอบทองกรอบทองสองใบ แล้วก็
พยนะ
ก็ควายตัวหนึ่งเนี่ยแหละ
ไปโชว์แล้ว ไอ้มิสูตรดวงไปหมดแล้ว
ใคร
ไบซัน
เศร้า ขอลูกเต๋าด้วยสักลูก
แล้วก็ลง
โอ้พูด
โอ้ลืมเปลี่ยนเดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน
ต้องสะสมมือไว้
อันนี้สลับที่
ขอคู่นะ
เจอ Excel
ไม่วัดแล้ว
ต้องสะสมใช่ไหม
เริ่มก่อน
จดศูนย์
คู่แม่งไม่รู้เป็นไรแต่มันจะออกง่ายมากเลย
แล้วก็ลง
หมันแล้วคู่ออกง่าย
ไบโนคิวลัสที่อยู่ Excel ตี สกิลเมื่อตีเคาน์เตอร์บลาสโม่เด็กหนึ่งใบเป็น normal unit เป็น
ตอนแรกแวนเด็กนี่ใส่ตอนนี้ อะไร
normal unit จั่วหนึ่งใบ
อ่าฮะ
อือฮึ
บิดโทรศัพท์ออกมาก่อนก็ได้
พี่นัท
หมื่นเก้า
โทรศัพท์ออกคลิปด้วยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแชทนิ่งกัน แชทนิ่งกับระเบิด มันไม่ได้ใช้
สำหรับพี่ไหม
แชทนิ่งกับระเบิด แชทดิ้งแล้วเดี๋ยวระเบิด
อันนี้หมื่นเก้า
อ๋อนี่
เกรดเกรดยัง ยังเลย
หมื่นเก้า
ใช่
หมาบิด
อืม
อีเรน นี่เลย
หมื่นเก้าปล่อยวะ
ไร
คิง
คลิกพลังแวน
บายจัว
ว่ะ ได้ดอกหนึ่งเอาคลิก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 ครับหมื่นหนึ่ง
โอ้ ย ถึงถึงก็ต้องหักนิ้ว
ไม่คอเลย
ใช่
น่ากลัว
น่ากลัวด้วย
อ่าไบซันตี สกิลไบซันมาตีเคาน์เตอร์บาร์เลือกเรียหนึ่งใบบวกห้าพันเลือกใบนี้แล้วก็ถ้าสกิลนี้กดตอนอยู่ช่องแวนสแตน
อีเวน บาย ห้ามการเกตหนึ่ง
ร้ายกาจ
หนึ่งไร
หมื่นสอง
หมื่นสอง
ใช่
ตอน
เช็คคิ
อันนี้ยังวัดใจได้หนึ่ง
นี้
เข้าเลยพี่ผมลืมทำ
มาเดิน
ที่ยืนหมื่นเก้า
ปล่อยยาวทีนี้
ใช่
ปล่อย
โอ้ย
ตัดไหม
บอร์ด
จะมี
บอร์ด
เย้ไม่เข้า
เพิ่มเลย
ว่า เพราะทิก
ว้า
เพราะทิกเป็นเหตุ
สำคัญ
สองหมื่นสี่
เขาเขาแค่ชิกฟอนต์คืนแค่นั้นเอง
สองหมื่นสี่ของพี่หมื่นเก้าเนาะ
จ้าจ้า
กาดหมื่นห้า
อ่า อันนี้สกิลตัวนี้เป็นคอน
สองหมื่นสี่
ถ้าอยู่แถวหลังจะบวกสี่พัน
หมื่นเก้า
ก็ปกติเนี่ย
บวก
สามสี่ไง
ตี
มาสวด
สกิลเมื่อตีโซบาโม่หนึ่ง เป็น normal unit ที่ห้ามปาพีจีแค่นั้นแหละ
คิดเอาไว้ว่าใช่
เข้า อันนี้เลียใช่ไหม
ใช่
ต้องเกรดสองเลย
ผ่านเดิน
ก็เทิร์นต่อ
ต้องเช็ค
สิบห้าเลย
ไปเปิดต่อ
เข้าเลย อันนี้สิบห้าเอ้ยสิบหก
อีไม่เอาช่องเดียวกัน
ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่คน
ร้อย
อันนี้มันบังคับเลยใช่ไหมว่าต้องเอาเนี่ย
โหเหี้ยม
ช่องไหนก็ได้
อันนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบห้า
อ๋อปอนกาว
เช็คเจอทิกเกอร์
ขอขอมอมาชัดๆด้วยนะ
ไม่สิบหก เข้าเลย
อ่า ใช่ใช่เหี้ยมมอหาย
ทิกเกอร์
มีการ
อย่า อย่าอย่าให้มอหายนะ
อ๋อก็มาภาคที่แล้วอะนะ
ทิกเกอร์
ไปสามใบแล้วไง
ก็
ไม่แคร์
ของที่บอย
ให้คีดิ
ข้อ
อือ
อือฮึ
ข้อ
อือ
เต็มที่
ข้างนี้อันข้างไหนดัก
ไม่ดังสิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบหก
ชิปเปิงแล้ว
ยื อันเนี้ย
ทางนี้เบากว่าทางนี้หนักกว่า
เต็มที่เต็มที่
มันเต็มที่ได้แค่นี้แหละคุณ
ข้างนี้เบากว่า อันนี้ปล่อย
แล้วก็เข้ามาสิ
คิดเว้น
เหมือนผมทำอะไรได้
สองหมื่นหมื่นห้าพอไหม
อ่า ตัวนี้เป็น
สิบห้ากัน
ยี่สิบเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
ยี่สิบสอง
ขยับเตรียมไว้กัน
ตีแวน
อืมตามสูตรครับ
อันนี้
เท่าไหร่จ๊ะอ่า
สิบหก
เข้า
เข้านะอัน
ตัวนี้เห็นใช่ไหมไอตัว
ฮิตฮิตมีเทคนะ
ฮิตมีเทคใช่ไหม
เอาเลยฮิว
ไรเป็นลอดเลเจนด์
อะ
ฮิวไม่ได้แต่พาวแบน
ว้าเราได้เจน
อะ เอ่อ skill เมื่อตี hit Vanguard soul blast หนึ่ง
เอาเลยจ้ะ
แล้วก็นำการ์ดจาก damage zone ขึ้นมือหนึ่งใบ
อือฮึ
อ๋อ
damage ไปไหนก็ได้
ถ้าในเมะมันเล่นอะ มันจะไอเนี้ยไปอยู่นู่นต่อ
ใช่ใช่แล้วมันจะ
เออใช่
ride จากนี่ได้
ใช่
ใช่
แต่บังเอิญว่ามันไม่อยู่
เอาไปฝาก
แล้วก็เอา dam แล้ว
เอาไปฝาก
แล้วก็
ก็ top deck เข้า dam เพื่อครอบความ
อืม
อ่าฮะ ก็เท่ากับเขาบาสได้มือหนึ่งแค่
น่าใช่
ในการ์ดสองใบเนี่ยออก
ค่าเท่ากัน
แล้วก็ถ้ามีการ์ด
เข้า damage zone ใน turn นี้อ่าฮะ
ใบใหม่เออบวกอีกห้าพัน
ผมบวกหมื่น
อืม ตีตีตี
คู่แข่งเลือก
ตี ตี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  Accel
เรียนหนึ่งใบไปใต้กล่อง
อ่าไป
โอ้ยได้เล่นใหม่
ตี van
ไปข้ามสองจนหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
อ่
อันนี้สองห
เฮ้ย
า
มื่นแล้วก็ติดเทคตัวเองสองสาม
เล่นลิ้นแล้วคุณ
ใช่
ของผมสองสองใช่ไหม
อ๋อ แบทเทิลปีกลางต้องการเจ็ดหนึ่งเหมือนเดิม
สองได้ มิด
อืม
อ๋อไม่กลับเลย
ผ่านแล้วจ้า
ไม่มันต้องจากมือเปล่า
ก็ turn
คู่แข่งไม่สามารถคอ
เสกได้เสกได้
stand draw
คอการ์ดเจ็ดหนึ่งจาก
พอคือการพอ
จากบนมือจากบนมือ
ride คุ
เท่าไหร่นะ
เจ็บได้เจ็บได้
กล่าดินสอแฮมสุเกะ
เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งไง
แฮมทาโร่ร่างสาม
การต่อสู้เข้าโซจั่วหนึ่ง
เอา Accel ก่อนแล้วก็ skill เมื่อลง ถ้ามีแฮมทาโร่ร่างสองกับหนึ่งอยู่ใน soul
มีมีเสร็จแล้วพลัง
สองห้าธรรมดา
ทิ้ง
มันชื่อ มันชื่ออะไร แฮมสุเกะ
ใช่ผม
แฮมซูเกะน่ารักใช่ไหม
ผมเรียก ผมเรียกแฮมทาโร่ทำไม
แฮมทาโร่ผิด
อาเทิร์น
มันน่ารักดี
ลิขสิทธิ์เปล่าผิดลิขสิทธิ์
ไม่ติดหรอก ทิ้งมือสองใบได้หนึ่ง Accel
เสียต้องระเบิด
แล้วก็ search แฮมทาโร่ร่างร่างหนึ่งกับร่างสองขึ้นมือ
ตีตีก็ช่องระเบิด
อันนี้ร่างสอง
วีโซเซเวอร์ใช้เลยไหมอะ
แล้วก็อันนี้ร่างหนึ่ง
รออะไรอะ
อะ
เฮ้ยรออะไร
มาเลย
ได้
ผมเสก Accel เพิ่มไหมแล้วก็
เป็นดีเลยอะปล่อยไปเช็คที่ตายแค่นั้นแหละ
ที่พลัง
พลัง
call call
พี่เพน
call
อือฮึ
อันนี้เบากว่าใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไว้นี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไว้นี่
ปล่อยปล่อย
หืม
ลงบนมือ
โอ
เท่าไหร่อะนั้น
้เทหมดหน้าตักเลย
ใช่
สี่สิบหก
อ่าโอเคสี่สาม
ไม่มันต้องมีเทค จั่วบ้างอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอันของเต๋าพี่ไม่เชื่อหรอก
สามไม่พอ ขออีกนะ
อาจจะมี
เอ้ย Excel มาจากไหนอีกสองนี่
อ่าฮะ
อ๋อ ก็นี่ไง ตอนแรก ride ใหม่ใช่ไหมได้หนึ่ง Accel แล้วก็ skill เมื่อลงตัวเนี้ย
ต้องบอกเทคอีกไหมพี่นัทยังไม่รู้เลย
กี่เลย
อ่าอ่า
คุยกันเราสองคน
skill เมื่อลงของตัวนี้ใช่ไหมถ้ามีร่างหนึ่งกับร่างสองอยู่ใน
ไม่
soul
ควรได้หาของอยู่
อะอะถ้ามีร่างหนึ่งกับร่างสองอยู่ใน soul อะดิสมือสองใบได้
อ๋อ
Accel หนึ่งแล้วก็เสกร่างหนึ่งร่างสองจาก deck ขึ้นมือ
เชดโด
อ๋อ
อันนี้ขยับไปไหน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แข็งแกร่ง
พี่นัทไม่รู้ นึกว่าเป็นอะไรมาวางกองไว้
ไม่ไม่ไม่คือ Excel อะไรคือ
ไม่ Accel เนี่ยแหละ
แต่ถ้าสงสัยว่ามันมันมาทีเดียวสองใบเลยวะ
นี่แหละ meta
meta ไหนอะอะอันนี้หมื่นสองธรรมดาเบาสุด
หมาน ไปดูมาแล้ว meta
หนึ่งสองเหรอ
ตี van เบาสุด
แหวนไม่ลุกมาใหม่หรอก
ไม่มีไม่มีลูก
เข้าเลยเข้าเลย
van ฮิวอะฮิวได้
อยู่ได้
เอาเว้ย
พาวให้ อ่าโบโนฟิลัส
สี่ใบไปได้บวกหนึ่งไง
อ่า
เซคันฟอนต์
อืม
โบมือทั้งแถวหน้า
โว้ ว
โอ้ ตายแล
อันนี้หนึ่งที
พิง้พิง
ว
ธรรมดา
พิง
อันนี้มีการเข้า damage zone ใหม่ก็บวกห้า
บวกบวก
อ่า
พัน
พอมีสามใบนะพอไม่เกิน
มือหนาตีแวนสิบสามขอห้าพัน
อ่าอันนี้ต้องในเทิร์นคุณ
คิว
แล้วก็
อยู่ไม่ได้ใจเย็น
พาแวนไป
อันไหนเบาสุดวะตอนนี้
ตีแวนสี่ห้า
มันแรงๆไปหมดเลย
ค่ามึงยิบหาย
อ่าอันนี้แฮมทาโร่เบาสุดอันนี้มีแวนเป็นแฮมทาโร่ร่างสาม
เช็ค เซคัน เติร์ดข้าง
บวกสามพันเป็นหมื่นสองติดเอ็กเซลสองสองสามสอง
เอ่อยี่สิบแปดเอง
แม่เจ้าโว้ย
จ๋าจ้ะ
ขอแต่ทิกเกอร์นะ
โอ้
อ่า
สามสองเลยเหรอวะ
มือกี่ใบเนี่ย ไม่
ใช่
มันดุเดือดอย่างนี้
เจอ
บอกห้าพัน
ห้ามกาดเกณฑ์หนึ่งนะ
บอกห้าพัน
นะฮะ
เจ็ดหนึ่งขึ้น
อ่า เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปดขอแต่ทิก
ตายแล้วไม่มี
อ๋อเจ็ดทุกพอดีเลยไม่มีเจ็ดนะ
ไม่มีมีทิกเกอร์
สามใบ
อันนั้นเสร็จเลย
อันนั้นมันตายแล้วเกิดหน้า
ตายแน่นอน
สามสอง
นิดเลย
ใช่
อืมเจ็บหัวเลย
สิบแปดอ่าอันนี้กับ
เฮ้ยผมจัดโนวามาใหม่
เช็คกันแล้ว
โอ้พี่มีโปรเทคพี่กลัวอะไรมือ
ลองลองลอง
ไปนอนเถิน
หกใบด้วย
แหม protect เหมือนมือจะพอ
พี่สี
ตี
ใช่
แดงอยู่เลย
ตีตีกี่
โอ้
ตีกี่ทีล่ะคุณ
พี่นัทต้องฟอนต์ทิกเกอร์
มีเหรอ
ไม่มีไง
ไม่มี
ตายไงไม่มีไง
สิทธิพิเศษเฉพาะ Excel
อ่าฮิวเว้ย
ตายไง
ไม่ตาย
โอ้โห
ตายไงรออะไร
อันนี้น้อยกว่าเพื่อน
จ๋าจ้ะ
ห้า
แต่เรียกซะซะเยอะเลย
แหวนเพียบเลยตอนนี้
หมานี่ไม่รู้ของแวน
ใช่
ของพี่ไหมของพี่เอนี่
สอง
ของเดียวสองแปด
ไม่ใช่กล่องพี่เอกล่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตีเท่าไหร่นะ
สามสอง
ตัวพลัง
อันนี้ไม่รู้ของแวนการ์ดเว้ย
สามสอง สามสองสามสอง
แน่นอนเดี๋ยวบูธหน้าก็อยู่ของบัดดี้แล้ว
อะบูธไหนก็บัดดี้
สามสองเท่ากัน inter
สองแปดสามแปดสี่สาม
intercept
อ่าฮะ
ห้า
ต่อไป
อือแค่นี้ก็ห้าสี่แล้วนะ
อะผมพูดผิดข้างจริงๆไอ้ข้างเนี้ยเบากว่า
แต่นายยังแค่สามคน
อันนี้
รอแป๊บนึง
มาดิ
หมื่นเจ็ดติด front
แต่นายยังแค่สามคน
กำลังสแปม
สองหมื่นเจ็ดแล้วก็ตัวนี้
สกอร์ไปหา
แต่นายยังแค่สามคน
van เป็นแฮมทาโร่เป็นสามหมื่นหนึ่ง skill ไบโนฟิลัส
ไม่ชอบปรมาจารย์ได้จบสี่ครั้งด้วย
counter blast โม่หนึ่งอะ เป็น normal unit ได้จั่วหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ตีเท่าไหร่นะ
เออ
เอเซล
ไปไปกดมั่วๆ
สามหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
โดนฆ่าเฉยเลยอย่างงงอะตอนแรกคือ
พี่เอขอเล่นรอยันหน่อยได้ไหม ไม่
อันนี้ก็เป็นหมื่น
เบลอไม่ไหว
ไม่ค่อยอยากให้ใครเล่น
ชอบไปเสียดีโอ
ใช่
ครับ
แล้วก็เล่นต่อไปซะสิฮ่าฮ่า
เข้ามา
นี่ก็เสร็จตีสามแล้วไง
ขอสองหมื่นตอนนี้
เอ้ยลืมกับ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 ลืมเกือบลืมเกือบลืมของดี
ขอบคุณครับ
มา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 ให้หมดเลย
โอ้ยมือเยอะแยะ
พร้อม พร้อมปะทะ
มือเขาเยอะแยะเขาเขากลัวเลย
พี่นัทยังคงคิดต่อไป
เออ
มัน มันมือมันเยอะแยะแหละคุณแต่ว่า
ของเล่นล้วน
ก็คิดน้องไงต้องใช้
เออ
ๆ เออ ดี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 
เออสองเวฟจะมาไหมเนี่ย
สาม สามสาม
โอ้มือกูอย่างนี้
โอ้
หนึ่งสองสาม
โอ้คุณแม่ง
อากาศได้
คุณแม่งบูบูลลี่โนวา
อืม
อ่าฮะ
อยากรู้
จบก่อนจะได้จะได้ถาม
สองหมื่น
แล้วก็อันนี้
ว่าจะเปลี่ยนต่อไหม
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เดี๋ยวขอตัว
สามหมื่นสอง
มีการผ่าน
เอ้ยถ้าถ้าเปลี่ยนเรื่องนี้เขาเขาเขาชนะ
สามหมื่นสอง
ใช่
นะเขาเขา
จะเปลี่ยนต่อไหม
จำไม่ได้นะ
ไม่เปลี่ยน
ว้าจำไม่ได้แล้ว
อันนี้สามหมื่นเจ็ด
ไม่แค่เก็บเขาก็พอใจ
สามหมื่นเจ็ด
อ๋อแค่เกตเขาก็พอใจ
ใช่
นี่คุณไม่กล้าติดจำไรเลยเหรอเขาเดี๋ยวเขาให้
ผมมีร่างอวตารอยู่แล้วไม่ใช่เอเซลหรอกอะ
จะเป็นไงก็ตายโดน
สวัสจัว
โอ้โห
แวนไงล่ะ
สวัสจั
อ่ะ
สภาพจวดช่วงนี้โทรจะบานเลย
อันนี้เบาหน่อย อันนี้หมื่นหก
เบาหน่อย
ตัวหลังตัวหลังบวกสี่พันเป็นสองหมื่นสามเออ
เพอร์เฟก
เดี๋ยวมันมีมันมีเทคต่อพี่
เออ ฮะ
อ่ะต่อเช็ค
มันมีเทคต่อพี่
ไม่เกี่ยว
โซบะอันนี้สามหมื่นนะ โซบาร์
ไปขโมยลูกเต่ามัน
อ๋อ ห้าม PG เหรอ
โซบาร์
ยังคืนไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องดู top deck ก่อน
อ่าฮะ
คืนไปแล้ว คืนแล้ว
ที่จะใช้ได้แค่ trigger ในการป้องกัน
มึงเอาไปรับไปคันนั้นเป็นเหมือนดีเอง
เฮ้อก็ trigger ไงล่ะ
พีจีไงล่ะ
เออ
เอาอะไร
เออ นั่นแหละ
เอาอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาคู่
ต้องเล่นตัว
เอาอะไรสาม
ไอ้ยา
หน้ากว่าใช่ไหมได้ก่อน
อ่า
ไม่มีของเล่นแล้ว
อ่า end phase soul blast แล้วก็เอาแฮมทาโร่ใบนี้เข้า soul
เหี้ยเธอหน้าไม่งอันนั้นแน่เลย
เอาตัวเกรดสองขึ้นมือ
มือไม่มีของเล่นแล้ว
อาตาคือ
เหมือนผมมีอ่ะ
เกตโตโตโรโตริกาพาเดิน
มึงมีแต่เอาพี่เชื่อ
มือสี่ใบพี่ พี่ใจเย็นๆเอาเลย
คอเทิร์นรอ
ธรรมดาอ่ะไม่ไม่จำไรโอ้
แล้วเขาไม่ใช่ไรเวนนี่เขาเขา
มาลอนตีฮารอน
อ๋อขออ่านหน่อยนะ เปิดสามใช่ไหมเปิดเกตหนึ่งบล็อก
โอเค
ทิ้งมือหนึ่งใบไปกินหนึ่ง
ไร เมื่อไรทับเกตสาม counter blast สอง
จากกองก็เป็น อ๋อ แล้วก็บวกสามพันด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้ามาด้วยความสามารถถ้ามาด้วยความสามารถ
call การ์ดหนึ่งใบจาก damage zone
หมดแล้วเหรอ เราจะแพ้มันไม่มี Excel ไงล่ะ
เออจริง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 
ตื้อดื้อ
เออยืมหน่อยยืมพี่
อ่ะยืมเดี๋ยวเดี๋ยวยืมค่อยยืมเอาไปยืมแบบ
แค่ใบเดียวนี่จริง ๆ
จริงๆไม่เต่ามันจะปั๊มอีกจนกว่าพี่น่าจะสิ้นลมหายใจ
เออ ไม่ถ้าถ้าได้รอดอ่ะ ถ้าได้รอดก็คิก็อีกแค่ใบเดียวแล้วพี่
เอเซลมันมันจะมาเนี่ยคุณดิว
อันนี้ก็บวกหมื่นห้า
มาแล้วว้า
บัว
ไว้เป็นเอเซล
ทิกเก็ตออกส่งโซบัสสองเลยเหรอ
ได้ลงหนึ่ง
ถ้าไรทับเกรดสาม
โซบัสตัวเริ่ม
counter blast
อืม
คอโอ้โหฮิวหนึ่งด้วย
ของต่อไม่ต้องเข้าโซไดไอ้เหี้ยนี่ไลฟ์ฟรีแล้วไม่มี
ใช่
อ่
อ่าฮะ
ผลหมด
าได้เซลด้วยครับ
กูยืมเกณฑ์หนึ่ง
เข้ามา
เขาโกงเขาโกง
ในประเด็นนะ
แล้วก็กด X
อ๋อทำงานเหรอวะชิน
สร้างความเสียหายหนึ่งอ๋อนำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ไปใต้กองการ์ด
ใช่ แล้วก็
แล้วก็สร้างความเสียหาย
น้อยหน่อยก็ได้นะมันแรงไป
เปลี่ยนร่างใช่ไหมเออเปลี่ยนร่างเหรอ
ก็ damage check กับพี่เป็นเล็กคิวอะคิดเลยอะ
พลิกเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
กลับใจกอง
กับใต้กอง
มิดไหมหนึ่งได้ก็
แล้วก็ rescue เช็ค
ยี่สิบสอง
เช็ค
บอร์ด
ผมยี่สิบสามมิดเลย
อันนี้เจอจิกเกอร์
พี่จะกลัวอะไรพี่ได้ protect
เดี๋ยวไม่ตีดิ
ผมมือสี่ใบ
เมื่อกี้ลืมชาร์จสกิล
กินไป
บอร์ดไม่มีเลยเลย
อ่ะ ต่อไป
เอ๊ะ
จ้าจ้า
skill
อ่ะอันนี้แล้วก็ปล่อย
อ๋อไม่ได้เลยนะต้องลงมาจากบนมือ
เดี๋ยวรอรอรอ
อ่า ตัวเนี้ยติด ตัวนี้กดไหมนี่นี่
กดม้า
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กดกับม้าเลย
เออ ปล่อยนี้ดีกว่าเผื่อได้ทิก
ใช่พี่กดกับม้าไม่ใช่นะ
อืมอืม นาทีเฮ้ย
ไอ้เชี่ยแดมไหล
อียะ
ผ่าน
ไม่กดดีกว่า
จ้าจ้า
เซเนโตโร
มือกี่ใบ
มือกี่ใบ
สี่ใบ
สี่ใบเหรอ
คุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คุณนาซึมิ
โอ้
อ่า อันนี้บวกห้าพันเนาะ
บาเท้า
หมื่นสี่ van
หนึ่งสี่แวนเนาะ
อืม
ตี
แฮมทาโร่อินเตอร์เซ็
ตีวันการฮิตลุก
ครับ
อันนี้บวกอีกหมื่นห้าอ่า
ปล่อยแวนปล่อยแวน
ปล่อย van เนาะ
จ้าจ้า
คิดลุกไป
ฮิว
ฮิว
ดาเมจ
ฮิวได้
อยู่ได้ละ
ฟอนต์
ผมแค่สองแดมเอง
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
สวยด้วย
ฟอนต์หน่อย
พาวให้
แล้วก็พาวให้ข้างนี้
โอ้แต่นี่ลุกมันบวกห้าพันเอ้ยก็แค่บวกห้าพันใครจะเข้าวะ
อ่าฮะ ใบที่สอง
สนใจอยู่
บอร์ด อะ
สนใจไหม
ไม่สน
คลิ
ผ่านไหม
ผ่าน
โอแวน
ก็เดินหน้าบีได้ก็เข้ามา
ก็ตัด trigger
ตัวนี้ตี
ตีเลยครับ
แล้วก็
สองเจ็ด
เมื่อบูท
สามเจ็ด
อือฮึ
ว่า
สามเจ็ดของ
ตีแวน
มือไม่เข้ากันเลยว่ะ
ผมสองสองก็
แต่แม่งหนักเกินนึกว่าเล่นนักควับอะ
อะ ปล่อย
ไม่ใช้เทค
รอพาแวน
มือกี่ใบพี่
รายการ
ผ่านไหม
มาแล้ว
สี่สิบเก้าเท่ากัน
พอเทิร์นสแตนรอ
ลุย เข้าเข้าเข้า power
อะ
วัดได้วัดได้
แฮมสุเกะ
มาอีกแล้ว เห็นไหมเอ๊ะเอออยากได้อยู่
เอ็กเซลก่อน
อยากได้อยู่
แล้วก็ส
หมดแล้วนะ Excel นะ
อะไร
อ๋อ ยังมีอีกไหมนะ
โอ้ยเซลบ้าบอไปเลย
เออ
สี่แปด
แล้วก็ skill
แล้วเป็นของพอด้วยประเด็นอะ
สองหมื่นหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งหกหมื่นหนึ่ง
ทิ้งมือสองใบ
หนึ่งไหน
หกหมื่น
ได้นะ
ใช้ skill ไหมไม่ใช้เนาะ
แรงกว่าไป
ได้ Accel หนึ่งใบแล้วก็เอาแฮมทาโร่ร่างหนึ่งกับร่างสองจาก
โอ้ ใช่ใช่เพราะว่า
deck อย่างละใบขึ้นมือ
ห้าใบ แต่การเท่ากันตีพลัง
ผ่าน
ถึงตาผมแล้ว
หืม
เอาเลย
คู่สุดท้าย
เปลี่ยนฐานหัว
จบแล้ว
ฮะ
ขอสี่หมื่น
ไม่ไม่ยัง
เปลี่ยนฐาน
อันนี้หมดแล้ว
หวนคืนสู่อาชูรา
คู่สุดท้ายแล้ว
มึงอย่าดังดิ เฮ้ย อะไรของคุณ
เออ ลง
อาชูรา
ลง
ไหลฟอสแวน
แล้วก็ลง แล้วก็ลง
เฮ้ยนี่กองแต่งเจเนกูไปไหนวะ
นั่นสิ
พอ
ไปให้หน่อย
พอ
ผมก็สงสัยมันกันเจเนบินไปไหน
เพิ่ง เพิ่งเห็น
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่ได้หยิบมาวะแต่ว่าจากมืออะไร
ทีนี้ทีแวนสิบสิบเจ็ด
แบทเทิล
มา
หมื่นสองแวน
ตีแวนการ์ดสกิลนี้
หนึ่งสองเนาะ
คว่ำ
จ้าจ้า
ไอเดมลุกลุก
อื
เช็คเจ็ดสามลุกสกิลคว่ำบวกหมื่น
ม เข้าเลย
สเกิลเช็คเจ็ดสามลุก
วัดทริกกัน
บอร์ด
ออทิกเกอร์พาวแวนการ์ด
บอร์ด
โชว์ไหม
โอเค
อันนี้บวกห้าพัน
ตีนี่
เอาเลย
สิบเจ็ด
ก็บอร์ดคู่อะเนาะ
นี่หมดเทคแล้วเนาะขอแปดตีเลย
เข้าเลย
เท่าไหร่
นี่นะ
อ่า เจอไปสองหมื่นสามสามหมื่นสาม
มีพลัง
อันนี้
พาเทิร์น
หมื่นแปด skill Soul Blast โม่หนึ่ง เป็น normal unit พี่ห้ามปา PG
อืม
หมื่นแปด
หมื่นแปด intercept หมื่น
เอาเลยจ้า
ดูมันมานะจนดูมันเวียน
อันนี้สองหมื่น skill เดิม
จนดูมาเนี่ย
Soul Blast โม่หนึ่งอะ พี่ใช้ได้แค่ trigger ในการป้องกัน
ขอเลยได้ไหมไอ้เหี้ยเออเฮ้อ
คุณนี่ก็มากกว่าพูดมาก
เท่าไหร่
สองหมื่น
ยังนี่
สองหมื่น
ใช่
ขอหมื่น
ใช้ได้แค่ trigger กับ intercept
โอเคโอเค
หมื่นเดียวใช่ไหม
เข้าใจความรู้สึกแบบนี้
ใช่
สองหมื่น
หมื่น
อืม
แล้วก็
เล่นหนักอีกแล้วครับพี่
อะไรกันเนี่ยไอ้ที่นี่
อ่ะตี
อันนี้หมื่นเจ็ดสองหมื่นหนึ่ง
ปล่อย
skill ไบโนคิลัส counter blast โม่หนึ่งตัวหนึ่ง
สองหมื่น
เห็นแล้วเป็ด
ไม่มี
เท่าไหร่
อันนี้สองหนึ่ง
สกิล
ขอหมื่น
เอ๊ะเอ๊ะ
หมื่น
อ่าฮะ
นั่น
แล้วก็
ดาวดาวดาว
สองเหรอ
เรียกอะไรเยอะ
ต้องปล่อยสินะอัตจีจี
อันนี้สองหมื่นสอง skill เมื่อตี counter blast เจียวกราบวกห้าพัน
ฟอนติกเกอร์
จะโด
ฮิวไม่ได้ฮิวได้ด้วย
อ่าฮะ อันนี้สองสอง
ปล่อยสัก
อยู่นะ
ข้างดีกว่า
ไอเนี่ยใบใบนี้ฮิว
หนึ่งสองห้าแล้ว
ผมพีจีแล้ว
ให้หน่อยครับพี่
สองสองอันนี้
ละเอียด
สองสอง
อ่า เยี่ยมเลยพี่ ช่วยได้เยอะเลย นั่นเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยได้อีกสองตัวเหรอ
เกี่ยวอะไรอีกแล้ว
ถูกต้อง
ถึงกระตา
เท่าเท่าไหร่นะ
บอกแล้ว
ไม่ไม่ไอ้นี้ไม่ได้ตีไอ้นี่ตีอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้ตีเท่าไหร่นะ
สองสอง
โอ้โหชิบหาย
เท่าไหร่
วัดทีไหม
หนึ่งใบ
อ่าสองหมื่น
โอ้โห
ไม่เป็นดิ
อ่ะ อีกข้างหนึ่งสองสอง
เอานะ ฟ้าแตนเอ็นต่อดอ
หมดมือแล้วครับ
อือหือ
ว่าจะใช้ตัวนี้ปิดซะหน่อย
ไอ้เหี้ยถือปืนอีกแล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่ะ อันนี้วัดใจ
โอเค เรียบร้อย เป็นเกรเนที่คิดไม่พอนะ คุณต้องขอมาเพิ่ม
โอเคนะ
นะครับ ประมาณนี้ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอกแคปด้วยครับผม สวัสดีครับ